สุทัศตาเลยนะคะ
จ้า เอาปันปันมายืนข้างหน้าขอเสียงปรบมือให้น้องปันปันหน่อยค่ะ
โอ้นี่ก็ขึ้นมาหนึ่งร้อยสองเดซิเบลเลยนะคะ
ร้อยสองเลยเหรอโอ้โห
อ่าและนี่คือปันปัน
แบบว่า ดีนะไม่มีจุดทศนิยมด้วยนะคะนี่ไงคนนี้ก็แฟชั่นมาแรงเลยทีเดียวชื่ออะไรคะ
ลูก
ไอครับ
น้องไอซ์นะคะ
น้องไอ เอาไอนี่ผู้ชายเหรอตอนแรกพี่นึกว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ย เอาไอยืนข้างหน้าหน่อยนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องไอด้วย
อุ้ยคนนี้เสียงยาวนะ
โอ้โห กองเชียร์
มีกองเชียร์ส่วนตัวนะคะให้หนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลเลยนะคะ
เออ ไอก็น่ารักไงนะกองเชียร์เยอะจริงๆนะอ่าได้เท่าไหร่นะกี่เดซิเบลนะ
นั่นไงหน้าตาดีนะ อ่าและนี่คือน้องไอซ์ ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบเอ้าเท่ากับนู่นเลยน้องแบงค์เลย
น้องแบงค์ให้ร้อยหกเลยใช่
เอาร้อยหกสิบโอเค
นะคะอ่าถัดมาค่ะสาวสวยชื่ออะไรคะ
น้องคนนี้นะคะชื่ออะไรเอ่ย
น้องสเกลค่ะ
น้องสเกล
น้องสเกลนะคะโอ้โหเด็กสมัยนี้เนี่ยชื่อเนี่ยล้ำหน้ามากๆเลยอาสเกลเดินมาข้างหน้าเลยค่ะ อ่ะปรบมือให้น้องสเกลหน่อยค่ะ
อ่าสเกลประมาณร้อยเดซิเบลนะคะ
นี่
อ่าถัดมาเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหคนนี้อุ้ยทำผมทรงเดียวกับพี่เลยนะคะหัน
นะคะชื่ออะไรคะ
หันด้านหลังหันด้านหลังเลยลูก
เอย่า
อ่ะ
เชย่านะคะ
หันหลังหันหลังหันหลังสวยนะคะเนี่ยมองจากด้านหลังแล้วสวยนะคะเอามองจากด้านหน้ามองจากด้านหน้าสวยกว่า
ทรงเดียวนะคะ ข้างหน้าก็สวยค่ะ สวยมาก
นะคะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้เชย่าค่ะ
อ่า เย้
อ่าอยู่ที่ร้อยเดซิเบลเท่ากันเลยนะคะ
อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ
อันนี้ขอเป็นเป็นแพ็คคู่เลยได้ไหมคะดิฉันรู้สึกว่าคู่นี้ถึงจะแยกกันเต้นนะคะ
เฮ้ยเป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่า
คุณจินหรือเปล่าคะชื่ออะไรคะสาวสวย
นี่
ชื่อน้องคิมจันค่ะ
ได้ได้นะคะ
น้อง
แล้วแล้วหนุ่มหล่อจะเป็นหนุ่มหล่อจะเป็นสาวสวยดีคะ
ค่ะ
สวยก็ได้นะคะ
สวยก็ได้
ชื่ออะไรคะ
โหยหาครับ
โหยหา
โอ้โห
โอ้ตายละ
เดี๋ยวนะ อันนี้แค่กรี๊ดชื่อนะแต่ยังไม่ได้ให้คะแนนใช่ไหมอ่า
ค่ะ อ่ะเรามาให้คะแนนเลยแล้วกันนะคะให้เป็นแพ็คคู่เลยนะคะ
ให้คะแนนยังไง โอ้โหคือกะว่าได้ได้รางวัลก็ได้พร้อมกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ตกรอบเหมือนกันอ่า
ตกเลยนะคะเอาละค่ะขอเสียงกรี๊ดกับคู่จิ้นของเราค่ะ
งั้น โอ้ยนะโอ้ เดี๋ยวเวทีพังแน่
โอ้โห
โอเค
แบบนี้เอาไปเลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเดซิเบลค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสองสาวคู่จิ้นนะคะและน้องแบงค์เอาไปเลย
ขอซิดๆเลยค่ะ
อ่า และ